สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมเสกเช่นเคยนะครับ วิดีโอนี้นะครับเราก็ยังคงจะอยู่กับแอป Shopee นะครับ แล้วก็เมนูที่เสกจะนำมาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆ ก็วันนี้ก็จะเป็นในหมวดของการ Scan&Pay นะครับ ก็คือจะอยู่ในหมวด Deal Near Me เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็น อีกหนึ่งส่วนลดพิเศษเหมือนกันนะครับเป็นของ Lawson นะครับเป็นของ Lawson ซึ่ง Lawson เดี๋ยวเสกจะเปิด เลื่อนหน้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Lawson ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ใน ปั๊ม susco นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีทางด้านของปั๊ม susco นะครับที่ทำส่วนลดนะครับมา ในการเติมน้ำมันนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็มีหลายๆปั๊มนะครับทำออกมาก็ถือว่าดีมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เพื่อนๆจะได้ส่วนลดจากการเติมน้ำมันนะครับโดยเฉพาะในมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าเราเติมในราคาน้อยๆนะครับบางทีเติม 50-60 อย่างนี้แต่ได้ส่วนลด ถึง 20 25 บ้างในบางทีอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนลดที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยซึ่งวันนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวผมจะออกไปหน้าแรกก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆจะงงๆตอนที่เข้ามานะครับ อันนี้เป็น ผมกลับมาหน้าแรกนะครับ ก็เพื่อนๆเข้ามาที่ Deal Near Me นะครับ Start from 1 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าจริงๆด้านบนก็เลื่อนได้นะครับช่วงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ของ Lawson แต่ว่าถ้าเกิดว่า เข้ามาแล้วมันไม่เจอนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนมาตรงนี้นะครับที่แบรนด์ยอดนิยมนะครับหรือเพื่อนๆจะกดเพิ่มเติมแบรนด์ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถค้นหาแบรนด์ต่างๆนะครับที่เข้าร่วมรายการนะครับในการแจกส่วนลดนะครับ ให้กับทางเราได้เลือกซื้อกันนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่แจกนะครับแต่ว่าเป็นการซื้อในราคาเพียงแค่1 บาทนะครับ โอเคเราก็จะเข้ามาที่ Lawson เลยนะครับตรงนี้ หลังจากกดเข้ามานะครับ Lawson เขาก็จะบอกว่า คูปองของเขานะครับเป็นคูปอง Scan&Pay นะครับซึ่งจะลด เป็นส่วนลด 20 บาทนะครับซึ่งเราต้องชำระผ่าน airpay นะครับในการลดนะครับใช้ คูปองกับทางหน้าร้านค้านะครับเดี๋ยวเราลองกดเข้ามาดูรายละเอียดข้างในนะครับ ซึ่งข้างในนะครับตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับ คูปองอื่นๆนะครับซึ่งเขาก็จะบอกว่า เป็นส่วนลด 20 บาทนะครับเมื่อชำระขั้นต่ำ 21 บาทนะครับ โดยที่ ร้าน Lawson นี้เราไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลเองนะครับจากที่เสกลองเลือกซื้อในหลายๆทีแล้วเขาจะมี เราแค่เปิดบาร์โค้ดนะครับให้กับทางหน้าร้านเขาสามารถยิงบาร์โค้ดของเรานะครับแล้วก็หักเงินไปได้เลยนะครับ อันนี้เราแค่เปิดบาร์โค้ดอย่างเดียวนะครับ โอเคซึ่งเวลาที่เราจะทำการซื้อนะครับเพื่อนๆก็คือเราต้องซื้อของให้เกิน 20 บาทนะครับเหมือนเสกก็จะเลือกซื้อที่ สัก 23 บาท 25 บาทอย่างนี้นะครับก็จะได้ลดไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อของในปริมาณเยอะ 30 40 อย่างนี้ ถ้ามาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนลดมันก็จะลดลงนะครับเหมือนของ 40 บาทเราก็ได้ลดไป 20 ก็จะเท่ากับได้ลด แค่ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อของ 22 บาท 23 บาทแล้วลดไป 20 อ่ะ แล้วเรายังสามารถใช้ Shopee Coin ในการช่วยจ่ายได้เราก็จะได้จ่ายเพิ่มเพียงแค่บาทหนึ่งหรือ 2 บาทเท่านั้น ก็จะเป็นส่วนลดที่ สามารถซื้อของแล้วได้ส่วนลดถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันนี้ก็คือเสก ทดลองมาแล้วนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้ลองซื้อไปใช้ต่อกันนะครับ สำหรับ Lawson นะครับทวนอีกทีนึงนะครับ Lawson ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในปั๊ม susco นะครับ ซึ่งวิธีการซื้อดิวนะครับก็จะเหมือนกับวิดีโอก่อนหน้านะครับที่เสกก็น่าจะเคยอธิบายแล้วนะครับก็ไม่ยากนะครับก็คือเราสามารถกดซื้อตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ยืนยันเพื่อที่จะไป จ่ายเงินผ่านทางระบบ airpay นั่นเองนะครับแต่ว่าเขาจะจำกัดในการซื้อนะครับของเสกเคยซื้อแล้วก็จะไม่สามารถที่จะซื้อได้อีกนะครับจะเป็นในช่วงเวลาที่เขากำหนดนะครับอันนี้รู้สึกว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะจะซื้อได้ประมาณดิวหนึ่งนะครับแล้วก็ในวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับบางทีเขาจะเปิดให้ซื้อได้อีกดิวหนึ่งนะครับ แล้วก็1คูปองนะครับสามารถใช้ได้1ใบเสร็จเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีที่อยากจะซื้อของจำนวนเยอะนะครับเป็น50กว่าบาทหรือ100เลยเพื่อนๆอาจจะต้องแยกบิลนะครับในการจ่ายนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ส่วนลดทีละ20 บาทนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคูปองแล้วนะครับกรณีที่เพื่อนๆสั่งซื้อคูปองเรียบร้อยแล้ว ในหน้านี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คคูปองได้ที่ดีลของฉันนะครับกดเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะเจอนะครับเหมือนของเสกก็จะมีดีลที่ซื้อ วันก่อนก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับของ maxvalu ก็จะ คล้ายๆกันนะครับก็คือลดไป20 บาท แล้วก็ส่วนวันนี้ก็จะเป็นของ Lawson นะครับ ซึ่งในการใช้คูปองนะครับก็ถ้าเกิดกดคำว่าใช้คูปองก็จะมีให้เลือก2อันนะครับก็คือ scan จ่าย scan จ่ายก็คือ เราจะยิงบาร์โค้ด ของทางร้านนะครับแล้วก็กรอกจำนวนเงินลงไปนะครับส่วนบางร้านที่มีเครื่องที่ยิงบาร์โค้ดได้นะครับเขาก็จะให้เราเปิดบาร์โค้ดของเราเลยแล้วทางร้านก็จะทำการยิงบาร์โค้ดไปแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็น่าจะจบนะครับในส่วนของการซื้อดิวนะครับแล้วก็การใช้ดิวนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เดี๋ยวเสกจะเปิดตัวอย่างที่เสกไปซื้อ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ที่เสก ซื้อนะครับแล้วก็เลยแคปจอไว้ให้ดูนะครับว่า สินค้านี้ ตัวนี้จำนวนเงินทั้งหมดนะครับก็คือ22บาทแต่ว่าเราใช้ส่วนลดไป20บาทนะครับก็จะเหลือจ่ายเพียงแค่2บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นของ Lawson เช่นกันนะครับก็คือ ที่ซื้อของ25บาทนะครับส่วนลดไป20บาทนะครับเหลือ จำนวนเงินนะครับที่เสกชำระจริงเพียงแค่5บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งดีลดีๆนะครับที่ก็อยากเอามาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆ จะได้ ประหยัดกันนะครับในการที่จะเลือกซื้อของนะครับเพราะว่าช่วงนี้เงินทองก็หายากนะครับอันไหนที่เราประหยัดได้ก็ช่วยๆกันนะครับ ก็ถ้าสินค้านะครับเดี๋ยวเสกจะให้ดู อาจให้ดูคร่าวๆนะครับพอดีวันนี้เพิ่งไปซื้อมานะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับอาจจะเหมือนเสกก็ได้คือซื้อพวกขนมหรือพวกมาม่ามา กักตุนไว้นะครับหรือว่าจะแบ่งจ่ายให้เพื่อนๆก็ได้นะครับถ้าใครมีเพื่อนมีญาติอย่างนี้ก็ ซื้อพวกของมาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบิลของเขานะครับเราสามารถขอบิลที่พนักงานได้นะครับ บิล Lawson นะครับ ก็นี่แหละก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าซื้อมาก็ เท่ากับว่าเราจ่ายเพียงแค่ไม่กี่บาทนะครับไม่ถึง5บาทด้วยซ้ำนะครับเราก็จะได้ของมูลค่าถึง20กว่าบาทเลยนะครับ โอเค ก็ เป็นอีกหนึ่งโปรดีๆนะครับที่เป็นโปรโมชั่นส่วนลดนะครับที่เสกมองว่าคุ้มค่านะครับก็เลยเอามารีวิวต่อให้เพื่อนๆได้ดูนะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ YouTube ช่องของเสกด้วยนะครับถ้ามีวิดีโอที่เป็นส่วนลดอะไรใหม่ๆนะครับเสกก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ซื้อกันตามนะครับจะได้ส่วนลดกันทั่วหน้านะครับ สำหรับวันนี้เสกก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ